ส่วนนายกรัฐมนตรีไทยเมื่อวานนี้ ยืนยันชัดเจนไม่มีคำสั่งให้กองทัพ หยุดยิง ไม่มี
ความน่าเชื่อถือทางด้าน
เดินหน้าปฏิบัติการทางทหารต่อไป
การทูตการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับข้อมูลทั้งหมดเราไม่มี
นะ นี่คือวาทะสำคัญเมื่อวานนี้ฮะ
ข้อมูลที่เกิด
อันนี้ The Standard ที่ตัดเอาช่วง
นะครับ เราเราไปพูด
ประโยคสำคัญมานะครับ
กัมพูชายังไม่
ตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วครับนะครับ ความน่าเชื่อถือทางด้านการทูตการดำเนินความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับข้อมูลทั้งหมดเราไม่มีปรุงแต่งเป็นข้อมูลที่เกิดจากความจริง นะครับไม่งั้นเราเราไปพูดกับโลกไม่ได้
นายกครับ กัมพูชายังไม่ยังไม่ได้ติดต่อมาเจรจาใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่ได้ติดต่อหรือว่าเราไม่เจรจาท่านนายก
เมื่อวานตอบแล้ว เราเราเราตอนนี้อย่าไป ปล่อยให้ อ่าตอนนี้เราดำเนินการในสิ่งที่เราควรจะต้องดำเนินการแล้วประเทศไทยประเทศไทยเราได้ ได้ แสดงความเป็น ประเทศไทยให้กับผู้ที่คิดไม่ดีกับประเทศเราได้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ให้กำลังใจกับผู้ที่กำลังปกป้อง อธิปไตยและก็แผ่นดินของเราดีกว่า
จะจะไม่มีเหตุการณ์จะไม่มีเหตุการณ์เหมือนในอดีต
นี่คือประโยคสำคัญนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการขยายรายละเอียดแต่ละจุดแต่ละสมรภูมิ ไทยเรายึดพื้นที่ได้มากขึ้น
ค่ะ
ในขณะเดียวกันกลับเกิดแรงกดดันจากฝ่ายการเมืองฝ่ายค้านในบ้านเรา
อืม
คือจะเป็นแบบนี้ตลอดเวลาที่ไทยกำลังได้เปรียบ
อืม
จะมีนักการเมืองพรรคการเมืองบางกลุ่มออกมาเคลื่อนไหวอย่างล่าสุด ก็เป็นพรรคส้ม
ค่ะ หัวหน้าพรรค
ออกมาบอกว่าเนี่ยต้องเจรจา คือทำเหมือนกับไม่รู้ว่าสิ่งที่นายกกำลังพูด กำลังส่งสัญญาณไปเนื้อเดียวกันกับทหารไทยเนี่ย มันคือการเพิ่มแรงกดดันให้กับเขมร คือเรากำลังจะสู้ศึก มันมีคนวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์สวมหมวกเป็นผู้นำฝ่ายค้าน ออกมาโจมตีนายกของประเทศไทย
อืม
แล้วไปเข้าทางเขมร
ค่ะ
โดยอ้างว่าสิ่งที่กำลังไทยทำเนี่ยทำเข้าทางเขมรถ้าเข้าทางเขมรมันจะมาร้องขอเจรจาทำไม
จะดิ้นทำไมขนาดนี้
เดี๋ยวมาดูรายละเอียด
ค่ะ
นะแต่ว่าที่แน่ๆฮะประโยคสำคัญที่นายกพูดเมื่อสักครู่นี้ไม่มีสัญญาณหยุดยิงและให้กำลังใจกองทัพเราให้กำลังใจทหารของเราดีกว่าเขากำลังทำเพื่อแผ่นดินไทย
ค่ะ